ขวัญสยางกูลสวัสดีพี่น้องครับ
น้องมานะน้องต้นน้ำน้องขวัญน้องโลโก้น้องนัทสุรศักดิ์และน้องเพชรพลอย
หลานสาวเจ้าภาพที่นางสาวอาบอยู่หน้าเวทีมีแต่หน้าตาดีๆมาลำวันนี้ไอ้แสนดีใจคือดอกกุหลาบแต่สาวก็เตรียมไว้มอบให้ใครบางคนมีพวงมาลัยแต่ขอขอบคุณยังว่างนะเออยิ่งใหญ่มีแขกมากมายมาเอาบุญนำคืนนี้เขามีหมอลำผู้สาวคนงามมานั่งเถอะเนอ หลานสาวเจ้าภาพไม่ทราบมีแฟนหรือยังเล่าเออไอ้ยังโสดเสมอน้องว่างไหมเออ ขอเบอร์โทร หน่อย
หอยยิ้มเจ้าเห็นให้ใจเหงาตุ้มเต่าตุ้มเตินหอยยิ้มเจ้าเห็นให้ใจเหงาตุ้มเต่าตุ้มเตินสวยเหลือเกินละสาวเจ้าภาพอยากทราบสุนังใจยิ้มบางอยู่บอกคนสวยสาวผู้มาของลำอยู่น้ำคืนนี้ตัวใช้นี้ศิลปินก็ตามไปหาลำก็พอบ่เคยพอผู้งาม เจ้าภาพใจดีแถมมีหลานสาวมากมายอย่าลืมปีหน้าฟ้าไม่จ้างผมมารับในงานอีกนะสิบอกพ่อโจรูปหล่อช่วยลดราคาปีนี้ลำสองแสนห้าปีหน้าสิลดให้สองแสนสี่
ต้องมัดจำแต่ต้องให้หลานมาทำสัญญาไอ้เองสินั่งคอยท่าเขียนไว้สัญญาอยู่อุดรธานีฮอดมือวันงานสองเราค่อยมาพอกันอีกทีบางหลานเจ้าภาพงานนี้ให้มาลำฟรี ไอ้ก็ดีใจ
ฝากไว้นะครับศิลปินน้องใหม่ใต้ดาวสาวน้อยเพชรบ้านแพง มวนพี่น้องมวน
ลำไปหัวใจมันจะเอาลำไปหัวใจมันเจ้าหลานสาวเจ้าภาพยิ้มส่งอยากสิลงไปนั่งหน้าหานน้ำเจ้าแม่นยังคืออายมายืนห้องเพลงจีบเจ้าอยู่หลานสาวเจ้าภาพงานนี้จังแม่นผู้ดีแท้นอน้อง แท้นอ น้อง ขอบคุณครับ
ส่งให้กับสองดาวรุ่ง ต้นน้ำมานะเพชรบ้านแพง
สวัสดีครับ
เสียเวลามามากกับความรักที่ไม่จริงใจ เสียเวลาใจที่เผลอไปรักคนโลเล เสียความรู้สึกเสียหลักโซโซโซเซ หลายปีที่ลงทุ่มเท ใจเปโดยไม่ได้ อะไร
บอกใจย้ำใจให้จำขีดเส้นดำยามกลางหัวใจ ตั้งแต่นี้ต่อไป ขอพักใจไม่ให้ไฟฝัน พักเรื่องผู้หญิงจะขอจริงใจให้งาน กอบกู้ความฝัน เรียกฝันกลับคืนหัวใจ
ตั้งปณิธานไว้บอกหัวใจคักแน่หลังจากเป็นผู้แพ้มาแล้วยับเยินเศร้าใดเอินสิเหมือนแสเลป่าคนหัวใจมันยาอย่าเนออย่ามายุ่ง
มุ่งสู่งานลูกเดียวไม่เลี้ยวมองแล้วสาวใดผู้หญิงในเมืองไทยขอเว้นให้แต่แม่เท่านั้น นอกไปจากนี้ไม่ใช่หัวใจเหยียดหยัน แต่เป็นการป้องกันตัวรักเราละสำลอย
จะตามทำทำงานให้หนักอย่าให้ความรักตามมาสำออยคิดแต่งานทำแต่งานไม่เลื่อนลอยอย่าได้ถอยคิดถึงคนใจดำ
เตือนแต่ย้ำให้ทำงานเพื่อแม่คนที่มีหักแท้ต่อเฮานั่นแน่นอนยามเดือดร้อนแต่ร้อนนวลนลืมตาขอเวลาเศร้าพักหลักจ๋าอย่ามาไกล
ของพักใจนิ่งไม่ใช่ยิงต่อผู้หญิงดอกนา แต่เพราะกลัวมารยาจะกลับมาหลอนใจเหมือนเดิมพาหัวใจผมคืนจำศีลพาชีวิตปิดเทอมหากพบเมื่อไรจึงเริ่มขอปิดเทอมหัวใจชั่ว
ทำงานเจ้าหาเงินตั้งตนไว้ความผิดใดจากเจ้าสาวนั้นผู้หลับลวงน้ำตาลวงจะเกิดพวกงำสาวพอทำงานในลืมเขา เรื่อง เรื่องเรื่อง เรื่องผู้สาวที่โซไว้ ขอบคุณรางวัลน้ำใจครับ
ให้กับศิลปินเสด็จแบนต่อครับ นัทสุรศักดิ์เพชรพลอยเสด็จแบน
เจ็บใจแทบพังแต่เหตุยังบ่ได้ คนทำร้ายใจคือคนที่ใจสุดร้าย ยามคนรักมีคนใหม่ มองมุมไหนก็ลำบากอยากใจแท้ เอาความไว้ใจไปใช้บ่ถูกทาง ชวนให้ทุกอย่างดูสิยังเปลี่ยนแปลง คนมาแย่งก็บ่อายคนหลายใจก็บ่แค่หัวใจช้ำดำ จังแบบมันเฮ็ดเฮ็ดคักแต่จังบ่งอว่าใครจะช้ำสิ่งที่เป็น ก็เป็นกรรมตั้งใจทำก็มีคำว่าพอ จังมาเป็นคันช่างก็บ่หันสงสารกันบ้างบ่นอ รอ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 เมื่อใดนอสิรู้ตนกัน เมื่อใดนอสิรู้ตนกัน
เชื่อใจบ่ได้เชื่อใจบ่ได้เชื่อใจบ่ได้ดอกนะอยู่ไว้ใจทางอย่าได้วางใจแฟนเชื่อใจบ่ได้เชื่อใจบ่ได้เชื่อใจบ่ได้ดอกนะอยู่ไว้ใจทางอย่าได้วางใจแฟนอย่านะอย่านะอยู่วางใจดีแค่ไหนก็ไว้ใจบ่ได้ดอก บอกกับหัวใจไว้นะ นัทสุรศักดิ์สวัสดีครับ
น้องเพชรพลอยสวัสดีค่ะ ขอเสียงคนอีสานหน้าตาดีนะ เป็นเพราะเสียงเพลงที่เขาว่าเอาไว้ คนที่เราไว้ใจร้ายสุดประมาณ วันนี้เราโดนจังๆแฟนหักหลังแทบทุกวัน เวรกรรมเวรกรรมยังไงจ๊ะ จังมาประเทศเหตุคันทนอมองอว่าใครจะช้ำอีกนี่มันก็เป็นกรรมตั้งใจทำบ่มีคำว่าพอ จังมาบังคับช่างก็บ่เห็นสงสารกันบ้างบ่นอ รอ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 เมื่อใดนอสิรู้ตอนกัน เมื่อใดนอสิรู้ตอนกัน
วัยรุ่นศรีสะเกษส่งเสียงดังหนึ่งทีเว้ย เชื่อใจบ่ได้เชื่อใจบ่ได้เชื่อใจบ่ได้ดอกนะอยู่ไว้ใจทางอย่าได้วางใจแฟนเชื่อใจบ่ได้เชื่อใจบ่ได้เชื่อใจบ่ได้ดอกนะอยู่ไว้ใจทางอย่าได้วางใจแฟนอย่านะอย่านะอยู่วางใจดีแค่ไหนก็ไว้ใจบ่ได้ดอก บอกกับหัวใจไว้เด้อ เชื่อใจบ่ได้ อยู่ไว้ใจทางอย่าได้วางใจแฟน เชื่อใจบ่ได้ อยู่วางใจแฟน
ฝากไว้น้ำครับศิลปินน้องใหม่ไต่ดาวสาวน้อยเพชรบ้านแพง น้องนัทสุรศักดิ์แล้วก็เพชรพลอยครับศิลปินในวงแมนมณีวัน นะครับตอนนี้ไอแมนมาสังกัดนะครับกับค่ายเพลงสาวน้อยเพชรบ้านแพงกับค่ายเพลงลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดมือไหนบนไอแมนบ่มีงานเพิ่นกสิมาวงใหญ่กับวันนี้ปล่อยซิงเกิลใหม่ล่าสุดเพลงยังกะลูก
ผลงานเพลงพนมอิงฮังครับผม
ฝากแฟนๆเข้าไปฟังกันแล้วกันเนาะอ่าเดี๋ยวพอไปชงล่ำอีกเนาะ
ค่
ครับ อันนี้คือทีมงานเสด็จแบนนะครับซึ่งต้องกสี
ครับ แมนครับ เป็นในเครือสาวน้อยเพชรแพง
ครับ ในเครือสาวน้อยแพงนะครับค่ายลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดโดยนำโดยพี่แมนมณีวัน
แมนครับ
นะครับหรืออีกบ่แน่นอนกับศิลปินที่เปิดไมค์พี่คำมอดนะครับและก็ที่โค้งงานโค้งกันดาวรุ่งคลื่นลูกใหม่อ่ะพระเอกหน่อยเขาออกมาบัดที่นี่
สิลงไปหาพี่หาน้องเป็นงานบุญเป็นงานวัดไม่ใช่เป็นการเลี่ยอะไร
เป็นงานการกุศล
แมนครับ
ไปมองใดก็เชิญชวนพี่น้อง